ไปดู GULF สักนิดหนึ่งฮะ ก็เห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหแล้วปีหน้าละกันถือว่าเป็น upside ทุกทุกธุรกิจนะ
ครับ
คือโอเคละไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า สื่อสาร ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับ เงินดิจิทัล ดีทุกตัวนะฮะอันนี้เป็นคำยืนยันมาจากทางฝ่ายบริหารของทาง GULF นั่นเองนะครับนะฮะโดยคุณสมิทธพนมยงค์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารสินทรัพย์ธุรกิจในเครือและการลงทุนของ GULF Energy Development นะครับ ก็มีการพูดถึงนะครับว่าในปี สองพันสิบแปด คือปีหน้าเนี่ยจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นจากปีนี้ ปัจจัยหนุนก็มาจากธุรกิจอย่างกรณีธุรกิจหลักของเขาคือไฟฟ้านะครับที่จะมีการเตรียมเดินเครื่อง เชิงเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี เนี่ยโรงไฟฟ้าหินกองเฟสสองนะครับอีก เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ในเดือนมกราคม ก็เท่ากับว่าถ้า มีการบอกว่าจะเดินเครื่องเนี่ย ปีใหม่เลยนะฮะวันที่ หนึ่ง มกราคม เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้ารับเต็มปี เจ็ดร้อย เมกะวัตต์จากโรงไฟฟ้าหินกองเฟสสองนะครับนอกจากนี้ฮะก็จะมีเรื่องของ ไทม์ไลน์ถัดไปก็คือการควบรวมระหว่าง Intouch Holding กับตัวของ GULF เนี่ยฮะก็จะมีการรับรู้ปันผลและ อี บิทดา จากบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า Advanced เข้ามาทันทีเลยนะครับก็แน่นอนนะครับว่าพอหลังจากควบรวมปุ๊บก็เป็นบริษัทใหม่นะฮะหรือว่า Newco เนี่ยฮะ Newco ตัวนี้ก็จะถือหุ้น Advanced โดยตรง สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้ก็จะได้มีการรับรู้ทั้งปันผลทั้งตัวเงินตัวของ อี บิทดา เข้ามาเลยนะฮะก็จะทำให้อีกตัวหนึ่งที่ทำให้งบของ GULF เนี่ยโป่งขึ้นมานะครับอย่างไรก็ตามนะฮะการควบรวมระหว่าง GULF กับ Intouch ครั้งนี้นะครับมองว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็จะรองรับการเติบโตในอนาคตสำหรับธุรกิจใหม่นะฮะอย่างกรณีของ GULF Finance ที่เปิดตัวไปแล้วนะครับก็ปรากฏว่า ช่วง สิบถึงสิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาปรากฏว่า Market Share เนี่ยติดหนึ่งติดเป็นหนึ่งในสี่เลยนะก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ทางคุณสมิธบอกว่ามันถึงจุดคุ้มทุนแล้วนะ
ครับ
GULF Finance นะฮะแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้มันเป็นเรื่อง
ครับ
coin ที่มีราคาดีด้วยนะ
ครับ
ก็เลยอาจจะเป็นตัวสนับสนุนด้วยนะครับ สำหรับนโยบายเรื่องของความยั่งยืนนะเพราะว่าเมื่อวันศุกร์มันมีเมื่อวันเสาร์นะมันมีเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับ อี เอส จี ด้วยนะครับก็ ตัวของ GULF เองเขาบอกว่ายืนยันว่านโยบายเรื่อง อี เอส จี เนี่ยจะไม่มีเรื่องของนโยบายการใช้ถ่านหิน ซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นดั้งเดิมที่อาจจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแม้ว่าโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะปล่อย ซี โอ ทู นะครับแต่โรงไฟฟ้าของกลุ่มบริษัทเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่มีประสิทธิภาพในการเดินเครื่องที่ดีนะครับลดการใช้เชื้อเพลิงลงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนโยบายในแง่ของการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับโดยปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะมี ซี โอ ดี โครงการโซล่าโซลาร์ฟาร์มนะครับโซลาร์ฟาร์มพ่วงแบตพลังงานลมรวมถึงจะมีการ เปิดดำเนินการในเชิงพาณิชย์ของ Data Center ที่ในช่วงของกลางปีหน้าด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่มันเป็น in trend นะก็อาจจะมีการเรื่องลดของ
ครับ
โลกร้อนหรืออะไรต่างๆตัวนี้นะฮะมันก็เข้าธีมของ อี เอส จี นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีจุดที่น่าสนใจอันนี้ภาพรวมๆของ GULF กันบ้างนะครับ